นะสามวันที่ผ่านมาพระอาจารย์พูดถึงเรื่องของพระสูตรสูตรหนึ่งเนาะชื่อว่าจูฬกัมมวิภังคสูตร ก็เป็นพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องของกฎแห่งกรรมที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ ซึ่งต้องการอ้างอิงพระสูตรนี้เพื่อให้พวกเรานั้นได้รู้จักที่มาที่ไปแล้วก็ได้รู้ถ้อยคำในสำนวนที่ท่าน ได้จารึกไว้ สองครั้งที่ผ่านมา ว่าด้วยเรื่องของกฎแห่งกรรมเกี่ยวกับการที่มีอายุยืนอายุสั้นเนาะมีโรคมากมีโรคน้อยเมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องของกรรมที่ทำให้เรานั้นเป็นผู้มีผิวพรรณทรามคือมีผิวพรรณที่ไม่งามหรือหยาบกระด้าง กับกรรมที่ทำให้มีผิวพรรณงดงามวันนี้ก็มาต่ออีกส่วนหนึ่งนะจ๊ะ ว่าด้วยเรื่องของ เหตุที่ทำให้เรานั้นจะเป็นผู้ที่มีศักดามากหรือศักดาน้อย คำว่าศักดามากศักดาน้อยเนี่ย ถ้าในเทวโลกในความเป็นเทวดาเนี่ยก็หมายถึงการที่เป็นผู้ที่มีศักย์ใหญ่เคยเล่าประเด็นนี้ให้พวกเราฟังไปเนาะ เทวดาที่มีศักย์ใหญ่กับเทวดาที่มีศักย์น้อยเนี่ย เวลาอยู่บนสวรรค์เนี่ยนะมันจะมีการแสดงออกชัดเจนซึ่งต้อง ต้องมีการหลบหลีกหรือต้องมีการที่ให้เกียรตินะผู้ที่มีศักย์ใหญ่กว่าเนี่ยด้วยนะด้วยอำนาจด้วยศักย์ของเทวดาที่มีศักย์ใหญ่กว่าเนี่ย จะย่อมข่มข่มเทวดาที่มีศักย์น้อยกว่า โดยลักษณะกายภาพที่เป็นโดยปริยายนะหมายถึงว่าเช่นเทวดาที่มีศักย์ใหญ่นะจะมีวิมานที่ใหญ่กว่ามีบริวารที่มากกว่าเทวรถก็ใหญ่โตกว่า นะ รัศมีกายก็จะใหญ่กว่าเทวดาที่มีศักดิ์น้อยฉะนั้นเวลาเขาไปเจอกันในที่สาธารณะหรือไปพบปะกันก็ตามเนี่ยผู้ที่มีศักย์ใหญ่กว่าเนี่ยด้วยศักดิ์ของเขาเนี่ยจะข่มผู้ที่มีศักดิ์น้อยกว่าโดยปริยายเช่นผู้ที่มีศักดิ์ใหญ่กว่ามีรัศมีรัศมีกายมากกว่าเนี่ย มันจะข่มคนที่มีศักดิ์น้อยกว่าโดยปริยายคือจะข่มคนที่มี รัศมีกายน้อยกว่าโดยปริยายเราลองนึกถึง ไฟสปอตไลท์กับไฟฉายนะสปอตไลท์ไฟฟ้าเนี่ยกำลังสูงๆเป็น สองถึงสามร้อย วัตต์กับไฟฉายแค่ไม่กี่วัตต์เนี่ยเวลาเราเอาแสงมาสู้กันเนี่ยนะสปอตไลท์ก็ยังข่มให้แสงไฟฉายเนี่ยนะเหมือนเสมือนหนึ่งไม่มีโดยปริยาย นะฉันใดก็ฉันนั้นนะจ๊ะฉะนั้นถ้าในเทวโลกเนี่ยความมีศักดาเนี่ยของเทวดาแต่ละองค์เนี่ยมันจะข่มกันโดยลักษณะกายภาพที่คนนั้นเป็น ส่วนในทางมนุษย์เนี่ย ในโลกมนุษย์คนที่มีศักดาน้อยคนที่มีศักดามากหมายความว่าเช่นไร ถ้าพิจารณาตามกายภาพคือคนที่มีศักดามากนะหมายถึงคนที่ เป็นถ้าภาษาบ้านเราปัจจุบันเนาะเรียกว่าเป็นผู้มีบารมีแล้วกันเนาะ ถ้าภาษาบ้านเราในปัจจุบันที่เราคุ้นเคยเรียกว่าเป็นผู้มีบารมีคือเป็นคนที่ได้รับการยกย่องได้รับการนับหน้าถือตาเป็นคนที่ไปที่ไหนก็ตามก็จะมีคนเกรงอกเกรงใจคนให้ความเคารพนับถือยำเกรงนี่นะ นะหรือเป็นคนที่มีพรรคพวกเพื่อนฝูงเยอะมีแต่คนคอย นับถือยำเกรงให้ ความ เกรงอกเกรงใจเนี่ยเขาเรียกว่าคนที่มีศักดามากส่วนคนที่มีศักดาน้อยก็ตรงกันข้ามกันก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปไม่มีใครรู้จักไม่มีใครยำเกรงไม่มีบารมีทำอะไรก็ไม่สะดวกทำอะไรก็ลำบากเนี่ยอันนี้คือศักดาน้อยฉะนั้น ท่านบอกว่าเหตุที่จะทำให้เป็นผู้มีศักดามากหรือศักดาน้อยใน ธรรมบทในในพระคัมภีร์ที่พระสูตรที่ท่านจารึกไว้นะที่พระอรรถกถาจารย์ท่านจารึกไว้ท่านบอกว่า บุคคลบางคนในโลกนี้นะจะเป็นสตรีก็ตามเป็นบุรุษก็ตาม มีใจริษยา ริษยามุ่งร้ายผูกใจอิจฉาในลาภสักการะความเคารพความนับถือการไหว้การบูชาของคนอื่นเขาตายไปจะถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์นะ เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนที่มีศักดาน้อย นะนะส่วนตรงกันข้ามนะบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีใจไม่ริษยาไม่มุ่งร้ายไม่ผูกใจอิจฉาในลาภสักการะ ความเคารพความนับถือการไหว้การบูชาของคนอื่น เขาตายไปก็จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ แม้ถ้าไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ณที่ใดๆก็ตามในภายหลังจะเป็นคนที่มีศักดามาก อันนี้คือถ้อยคำในพระสูตรที่ได้รับการแปลมาถ้าอธิบายเข้าใจง่ายๆก็คือ ท่านบอกนะว่าการที่จะเป็นคนที่มีศักดามากหรือศักดาน้อยเนี่ย สำคัญที่ใจนะต้องเป็นคนไม่ริษยานะไม่ริษยาไม่มุ่งร้ายไม่ผูกใจอิจฉาในลาภสักการะ ท่านท่านก็ขยายความนะว่าไม่อิจฉาในเรื่องอะไรบ้างไม่อิจฉาในลาภสักการะของคนอื่นโอ้คนนั้นได้เงินเดือนสูงกว่าคนนั้นมีคนเอาตังมาให้หรือเอาทรัพย์สินเงินทองคนนั้นมีบ้านหลังใหญ่โตคนนั้นมีรถหรูกว่าเนี่ยนะ ไม่อิจฉาในลาภสักการะของคนอื่นไม่อิจฉาในความเคารพนะไม่อิจฉาในความเคารพโอ้ทำไมคนนั้น ไปทางไหนก็มีแต่คนกราบคนไหว้หรือมีแต่คนเคารพนับถือทำไมเราไม่เห็นอะไรเงี้ยนะมีคนมาไหว้เราไม่เห็นมีคนมาอะไรเราบ้างเลยนะไม่อิจฉาในการนับถือการไหว้หรือการบูชาของคนอื่นนะจ๊ะสรุปโดยสรุปก็คือท่านบอกว่าต้องเป็นคนที่มีใจขยายใจที่ไม่อิจฉาริษยาคนอื่น จึงจะทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีศักดามากแต่ถ้าใครประพฤติตรงกันข้ามคือเป็นผู้ที่คอยอิจฉาเห็นใครนะได้ดีกว่าหรือเห็นใครมีเงินมีทรัพย์สูงกว่าเห็นใครมีคนเคารพนับหน้าถือตาก็อิจฉาเข้าไปทั่วเนี่ย มันจะบีบนะความอิจฉาของเราเนี่ยมันจะบีบใจเราให้เรากลายเป็นคนที่มีศักดาน้อยและยิ่งถ้าเราประพฤติชอบดูถูกคนอื่นด้วยนะเราจะไปเกิดในตระกูลที่ต่ำเพราะว่าใจของเราเนี่ยมีปกติชอบกดคนอื่นคำว่ากดนี่แม้ไม่ได้แสดงออกด้วย คำพูดหรือการกระทำก็ตามนะแต่ว่าใจเราเนี่ยใจของเราไปดูถูกหรือไปไปกดเขาให้ต่ำในความรู้สึกของเราว่าไอ้คนนี้มันเกิดมาต้อยต่ำเราดูถูกเหยียดหยามเพราะอย่างนั้น ด้วยใจที่เรามักดูถูกคนอื่นอยู่บ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นเอ่อมันจะเป็นกรรมที่มันจะมาย้อนกลับคืนมาเราตามสภาพใจที่เราเป็นแล้วก็จะไปกดฐานะเราในภพชาติต่อไปให้เราต้องมาเกิดในตระกูลต่ำหรือไปเกิดในที่ที่ที่ต้อยต่ำนะจ๊ะเพราะฉะนั้นนี้ต้องระวังซึ่งในพระสูตรนี้ในท่อนนี้นะจ๊ะที่บอกว่าเป็นผู้มีศักดามากหรือศักดาน้อยเนี่ยตัวหลวงพี่ก็เลยนึกถึง นึกถึงเทวดาท่านหนึ่งนะเทวดาท่านหนึ่งซึ่งเคยเล่าพวกเราฟังไปหลายครั้งแล้วล่ะคือ พระอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราชซึ่งเป็นผู้ปกครองสวรรค์ชั้นที่สองคือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นเองนะเคยเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระอินทร์ให้พวกเราฟังบ้างแล้วเนาะ พระอินทร์เนี่ย ได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์หรือได้ไปเป็นผู้ปกครองสวรรค์ชั้นที่สองเนี่ย โดยที่ท่านไม่ใช่ไม่ได้ทำบุญถูกเนื้อนาบุญนะพระอินทร์ไม่ได้ทำบุญในยุคสมัยที่มีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นหรือในยุคสมัยที่มีพระพุทธศาสนาบังเกิดขึ้นนะท่านไปเกิดในยุคสมัยที่ไม่ได้มีพระพุทธศาสนาบังเกิดขึ้น ตอนที่ท่านเป็นมนุษย์แล้วก็สร้างบุญกุศลเนี่ยท่านชื่อว่ามัคคมานพแล้วก็มีพรรคพวกอีกสามสิบสองคนนี่นะครับ การสร้างบุญกุศลของท่านเนี่ย แค่ท่านทำเขาเรียกว่าการสาธารณสงเคราะห์เนาะคือสร้างศาลา ปรับปรุงถนนหนทางแล้วก็สร้างศาลาให้คนพักริมทางสร้างสวนสาธารณะให้คนได้มาพักผ่อนหย่อนใจสร้าง น้ำที่กินน้ำนะที่บริโภคน้ำไว้ระหว่างทางให้คนที่เดินทางมาเนี่ยได้กระที่กระหายหิวน้ำก็จะได้มาพักกินได้เนี่ย บุญที่ทำให้ไปเกิดเป็นพระอินทร์นะหลักๆที่เป็นบุญกุศลเนี่ยคือการสร้างสาธารณสงเคราะห์แต่ว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้ท่านได้เป็นพระอินทร์นะคือท่านประพฤติคุณธรรม นะคุณธรรมหมวดหนึ่งชื่อว่าวัตบทเจ็ดประการอันนี้สำคัญเลยนะนะการที่ท่านได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์เนี่ยไม่ใช่เพราะบุญที่เกิดจากการทำสาธารณสงเคราะห์ที่ไปสร้างถนนหนทางที่ไป ทำน้ำกินน้ำใช้ให้คนได้ได้ดื่มกินระหว่างทางไปสร้างสวนหย่อมสวนสาธารณะให้คนได้มาพักผ่อน บุญสาธารณสงเคราะห์เนี่ยเอาโดยหลักแล้วถ้าพิจารณาตาม คำสอนของพระองค์ในหลายๆเรื่องเนี่ยจริงๆบุญสาธารณสงเคราะห์ถ้าเทียบกับบุญที่เราทำถูกเนื้อนาบุญคือได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้าทำบุญกับพระอริยสงฆ์หรือทำบุญกับพระสงฆ์ผู้เป็นสาวกของพระองค์เนี่ย ได้บุญเยอะกว่าการทำสาธารณสงเคราะห์เยอะเพราะมันทำถูกเนื้อนาบุญมากกว่า แต่เหตุที่ทำให้พระอินทร์ท่านนะได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์ได้ไปเป็นผู้ปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยเพราะท่านประพฤติคุณธรรมหมวดหนึ่งชื่อว่าวัตบทเจ็ดนะซึ่งคุณธรรมหมวดนี้นั่นแหละบวกกับการที่ท่านได้ทำสาธารณสงเคราะห์เลยส่งให้ท่านได้ไปเป็นผู้เป็นใหญ่มีศักดิ์มากศักดิ์มากก็เป็นเป็นผู้ปกครองเป็นเหมือนพระราชาในสวรรค์ชั้นที่สองนี่นะ วัตบทเจ็ดประการนี้มีอะไรบ้างท่านก็บอกว่าหนึ่งคือเลี้ยงดูเลี้ยงดูแลแล้วก็มีความเคารพในพ่อแม่เลี้ยงดูบิดามารดาแล้วก็มีความเคารพในพ่อแม่นี่มาอันดับหนึ่งเลยนะอันดับที่หนึ่งนะ ที่ทำให้ท่านนั้นได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์เพราะท่านประพฤติคุณธรรมเหล่านี้นะข้อที่หนึ่งเลี้ยงดูแล เลี้ยงดูและมีความประพฤติเคารพในพ่อแม่ในบิดามารดา ประการที่สอง มีความเคารพอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ มีความเคารพอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ฉะนั้นเราจะเห็นว่าถ้าไปเทียบเคียงกับพระสูตรจูฬกัมมวิภังคสูตรที่ท่านบอกว่าต้องเป็นคนมีใจริษยาไม่อิจฉาไม่มุ่งร้ายนะจ๊ะหรือต้องมีความเคารพอ่อนน้อมเนี่ยนะ การประพฤติคุณธรรมของพระอินทร์ตอนสมัยเป็นมัคคมานพข้อที่สองคือเคารพอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ข้อที่สามกล่าวแต่วาจาที่เป็นวาจาสุภาพอ่อนหวาน นะการกล่าววาจาสุภาพอ่อนหวานแสดงว่าโดยพื้นฐานใจของผู้นั้นน่ะต้องเป็นคนที่มีใจใสอยู่เสมอนะเพราะถ้าคนที่ใจไม่ค่อยใสเนี่ยเวลามีอะไรมากระทบเนี่ย ความประพฤติที่จะสามารถ ประพฤติได้ง่ายสุดก็คือการใช้คำพูดใช่ไหมปกติใครที่ใจไม่ค่อยใสเนี่ยเวลาการจะแสดงออกเนี่ยนอกจากการแสดงออกทางสีหน้าแววตาเวลามีอะไรมากระทบแล้วเนี่ยนะ สิ่งที่จะสามารถเป็นบ่อเกิดแห่งกรรมของเราได้ง่าย ลำดับถัดมาก็คือวาจาหรือวจีของเรานั่นเองนะ การ พูดกระแทกแดกดันหรือการ การสวนกลับการด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายกลับเนี่ยเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดก่อที่ก่อให้เรานั้นได้สร้างกรรมได้ง่าย เพราะฉะนั้นการที่ท่านเป็นผู้มีวาจาอ่อนหวานเนี่ยแสดงว่าเป็นผู้ที่มีใจผ่องใสเป็นปกตินะจ๊ะข้อที่สี่ไม่กล่าวคำส่อเสียดกล่าวแต่วาจาที่ก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี คำส่อเสียดก็หมายถึงคำที่ทำให้เกิดการทะเลาะกันเอาคำของคนนั้นมาพูด ให้คนนี้ฟังเอาคำคนนี้มาพูดให้คนนี้ฟังแล้วเกิดการทะเลาะกันหรือกล่าวให้เขายุยงนะยุแยงตะแคงรั่วให้เขาทะเลาะกันนี่นะจ๊ะ ข้อที่ห้าชอบเผื่อแผ่ไม่ประพฤติตนเป็นคนตระหนี่การที่เขาการที่ท่านทำสาธารณสงเคราะห์เนี่ยหรือโดยพื้นฐานใจก็เป็นคนเผื่อแผ่อยู่แล้วนะไม่ไม่เป็นคนตระหนี่ข้อที่หกมีความสัตย์กล่าวแต่คำจริงนะกล่าวแต่คำที่เป็นจริงแล้วข้อสุดท้ายคือ ระงับความโกรธด้วยขันติธรรมเป็นผู้ไม่มักโกรธเออเพราะฉะนั้นเมื่อสรุปคุณธรรมเจ็ดประการของพระอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราชนะ ในสมัยที่เป็นมัคคมานพเป็นมนุษย์อยู่แล้วก็ได้สร้างบุญกุศลจนสามารถ ทำให้บุญที่ตัวเองได้สร้างนี้นะส่งให้ไปเป็นเทวดาผู้เป็นใหญ่เป็นพระราชาของเทวดาบนสวรรค์ชั้นที่สองเนี่ยเจ็ดประการนะสรุปง่ายๆข้อหนึ่งคือ เลี้ยงดูแล้วก็เคารพพ่อแม่ข้อสองมีความเคารพอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ข้อสามกล่าวแต่คำสุภาพข้อสี่ไม่กล่าวคำส่อเสียดหรือไม่ยุแยงตะแคงรั่วให้คนทะเลาะกันข้อห้าเป็นผู้มีใจเผื่อแผ่ไม่ตระหนี่นะชอบเป็นผู้ให้นั่นเองนะเป็นผู้ให้เนี่ยข้อหก กล่าวแต่คำสัตย์คือพูดแต่ความจริงตลอดชีวิตไม่พูดคำโกหกไม่พูดคำบิดเบือนต่างๆข้อสุดท้ายคือเป็นผู้ที่มีใจผ่องใสเป็นปกติแล้วก็ระงับความโกรธด้วยขันติธรรมเป็นผู้ไม่มักโกรธนั่นเองนะจ๊ะฉะนั้นเมื่อเอา เรื่องราวเกี่ยวกับบุพกรรมของท้าวสักกะเทวราชมาผนวกกับพระสูตรจูฬกัมมวิภังคสูตรเนี่ยที่ท่านบอกว่าเหตุที่จะทำให้เรานั้นเป็นผู้มีศักดามากหรือศักดาน้อย โดยพระอาจารย์ก็ยกตัวอย่างอย่างพระอินทร์เนี่ยแม้ท่านไม่ได้ทำบุญถูกเนื้อนาบุญในพระพุทธศาสนานะ แต่ท่านประพฤติคุณธรรมที่คล้ายกับทางพุทธวจนะที่พระองค์ทรงตรัสไว้เนี่ย ด้วยบุญจากการประพฤติคุณธรรมเนี่ยและก็บุญการสาธารณสงเคราะห์ บางส่วนทำให้ท่านได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์เป็นผู้เป็นใหญ่กว่าเทวดาทั้งปวงในสวรรค์ชั้นที่สองนะฉะนั้นหากพวกเรานะ อยาก ไปเป็นผู้ที่มีศักย์ใหญ่เนี่ยทั้งเทวโลกและก็มนุษยโลกเนี่ยนะ ตอนเราละโลกจากละจากโลกนี้ไปเนี่ยเป็นผู้ที่มีศักย์ใหญ่บนสวรรค์ด้วยเราก็ต้องหมั่นนะหมั่นทำใจของเราให้ผ่องใสไม่คิด พยาบาทปองร้ายไม่คิดอิจฉาริษยาคนอื่นนะไม่ไม่อิจฉาในเรื่องต่างๆแล้วก็ให้มีความเคารพนะมีความเคารพอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เลี้ยงดูบิดามารดาแล้วก็กล่าวคำสัตย์คำจริงคำอ่อนหวาน นะประพฤติตามรอยทางของพระอินทร์ก็จะเป็นเหตุให้เรานั้นได้อย่างพระอินทร์นะคือได้ อานิสงส์แห่งบุญคล้ายกับที่ที่ท่านได้แต่สิ่งที่เราโชคดีกว่าพระอินทร์นะหลวงพี่ก็ย้ำพวกเราเสมอนะว่าสิ่งที่เราโชคดีกว่าพระอินทร์ก็คือเรานั้นได้มาเกิดในยุคสมัยที่มีพระพุทธศาสนาบังเกิดขึ้น และก็ยังมีพระสงฆ์สาวกซึ่งเป็นทายาทของพระพุทธเจ้ายังเป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเราฉะนั้นบุญกุศลที่เราทำแต่ละครั้งเนี่ยนะบุญนั้นจะทับทวียิ่งกว่าตอนสมัยพระอินทร์ทำการสาธารณสงเคราะห์เยอะเลยนะพระอินทร์ท่านแค่สร้างศาลาสร้าง สระสร้างสวนไว้ให้คนได้มาพักผ่อนทำถนนหนทางสาธารณสงเคราะห์เนี่ย แม้เป็นบุญที่เพื่อประโยชน์แก่ชนหมู่มากแต่ก็ยังไม่ได้ถูกเนื้อนาบุญนะเมื่อเทียบกับของพวกเราที่ ได้มาทำบุญในยุคสมัยที่มีพระพุทธศาสนาบังเกิดขึ้น บุญกุศลเนี่ยต่างกันกันเยอะฉะนั้นหากเรานะได้ทำถูกวิธีด้วย นะแล้วก็เข้าใจในเรื่องการทำบุญอย่างถูกต้องด้วยเนี่ย แม้เราทำน้อยนะเหมือนที่หลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่ท่านบอกแม้เราทำน้อยเนี่ยบุญเราก็จะยิ่งทับทวี ฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงหากเราทำมากทำอย่างตลอดต่อเนื่องโหบุญเราจะยิ่งทับทวีนะยิ่งกว่าครอบฟ้าครอบจักรวาลอีกนับนะนับไม่ถ้วนทีเดียวนะเพราะฉะนั้นให้พวกเราทุกท่านได้ปลื้มปิติใจเนาะในบุญกุศลที่เราได้ ทำอย่างตลอดต่อเนื่องที่ผ่านมานะ ทุกวันทุกเดือนทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยนะทำไปเถิดนะบุญกุศลยิ่งทับทวีแล้ววันหนึ่งเมื่อ นะเราละจากโลกนี้ไปทิ้งกายมนุษย์หยาบนี้แล้วเนี่ยเราได้ไปเป็นสหายเทวดาเนี่ย อานิสงส์ผลบุญที่เราได้ทำไว้ทุกๆบุญก็จะส่งให้เรานั้นได้ เป็นผู้เป็นใหญ่ในเทวดาทั้งปวงแล้วก็เพียบพร้อมนะด้วยสมบัติต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นยศอธิปไตยรัศมีกายวิมานต่างๆแล้วก็จะมีเพียบพร้อมไม่น้อยหน้าคนอื่นแล้วก็จะเป็นเสบียงเป็นสมบัติให้เรานั้น ได้สร้างบุญสร้างบารมีต่อในภพชาติต่อไปให้มันยิ่งขึ้นใช่ไหมจ๊ะเหมือนเราสะสมไว้ดีเนี่ยมีทุนทรัพย์มีต้นทุนมี ทุนดีเนี่ยเราจะไปลงทุนต่อไปขยายผลกิจการของเราต่อเนี่ยมันก็ทำได้ง่าย แต่หากเราทำทุนมาน้อยหรือเรามีทุนน้อยจะไปลงทุนขยายกิจการให้เรามีผลกำไรงอกเงยเนี่ยถ้าทุนเรามีน้อยมันจะทำอะไรมันก็ยากฉะนั้นสิ่งที่เราทำในปัจจุบันนี้ก็คือเรา ลงทุนนะลงทุนไว้เพื่อที่จะเราจะได้มีต้นทุนมีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีในภพชาติต่อไปให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับพวกเราทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะ